ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อเช้าก็บอกนักลงทุนหลายๆคนนะคะว่าให้หยุดในเรื่องราวของการเทรดในช่วงเดือน
ครับ ครับ
มีเมษาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ก็ยังให้ข้อมูลอย่างนี้ต่อยังไงสำหรับชาวอุดรขอนแก่นอุบลตอนนี้
ก็ ก็ ก็ยังเหมือนเดิมว่าเราก็ยังอยากให้ เอ่อ เรามาระวังการลงทุนนะครับ ใช้กลยุทธ์เดิมก็คือเงินสดมีอยู่เยอะๆนะครับ ก็หุ้นก็จะมีน้อยๆนะครับ เช่นอาจจะเล่นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือมากสุดก็ไม่ควรเกิน ห้าสิบ นะครับ หรือ หรือดีที่สุดก็คือเอาเงินไปใช้หมดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ ตลาดเราค่อนข้างอ่อนไหวมากตอนนี้ แล้วก็ดูมีความเสี่ยงนะครับ เช่นมูลค่าการซื้อขายน้อยลงทุกวัน มันกำลังสะท้อนว่านักลงทุน เอ่อ รายบุคคลในประเทศเนี่ยเงินเริ่มติดโดนแช่แข็ง แล้วถ้าเราสังเกตให้ดีก็คือวันนี้ในจังหวะที่ เซ็ต Index ปรับลดลงกว่า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เซ็ต ห้าสิบ ไม่ค่อยลงนะครับ มันกำลังสะท้อนว่าตลาดเราเนี่ยอีกที่ลงทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วคำถามก็คือแล้วนักลงทุนรายรายบุคคลในประเทศเนี่ยไปเล่นที่ไหน ก็เล่นในที่หุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับ
ค่ะ อืม ก็ยืนยืนเฉยๆไปเลยนะคะสำหรับเมษาอืมอืมค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ก็เมื่อเช้าให้ปิดในส่วนของตัว short ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตัว ทีเฟก
คือถ้าในส่วนของฟิวเจอร์เนี่ยเรามีปิด short ไปถูกไหมฮะ เราก็รับรู้กำไรไป แปด จุด
เมื่อวะเมื่อเช้าฮะฮะปิดไปแล้ว
นะครับถูกต้องไหมฮะเราก็เดี๋ยวเรารอ follow short ใหม่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวระดับที่น่า follow short เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันต้องตัดสินใจแล้วว่าเราต้องเลือกตัว
ค่ะ
Series M มากกว่าตัว Series H แต่ว่าถ้าตอน Series M ตอนนี้เนี่ยผมมองว่ามันต่ำไป เพราะว่ามันอยู่ห่างจาก Series H เยอะมากนะครับ ประมาณ สิบ กว่าจุดด้วยกัน ซึ่งมันต่ำเกินไป เพราะจริงๆแล้ว Series M ควรต้องอยู่ห่างจาก เอ่อ Series H เนี่ยเพียงแค่ สี่ถึงห้า จุดเท่านั้นนะครับ
ถ้าห่างอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
มันราคาถูกไป
M ถูกไป
พอราคาถูกไปเนี่ยมันก็ไม่ควร short ถูกไหมครับ
อ๋อ
อ่า โอเคเพราะฉะนั้น
ก็รอ
เพราะฉะนั้นผมมองคิดว่า Series M เนี่ยจริงมันก็น่า short อยู่หรอก แต่ว่าความได้เปรียบมันยังไม่มีก็เลยยังขอรอดูก่อนนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องหุ้นรายตัวเนี่ยผมก็ยังตอนนี้ยังชื่นชอบ STPI เพราะว่ามันถูกมากนะครับ
อ่าใช่
เมื่อเช้าเราคุยกันว่า พี อี มันเจ็ดเท่าเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ แล้ว เอ่อ ปีนี้มันมีเรื่องของ เอ่อ การรับรู้รายได้จาก อี ที เอส แล้วก็เรื่องของค่าเร่งงานนะครับ
ปิงหก
เพราะฉะนั้นกำไรมันก็มีโอกาสทำ นิวไฮ แน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าตลาดกำลังกังวลเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มันยังไม่ได้มีความชัดเจนเรื่องของการประมูลเนี่ย ตอนนี้ผมก็มองว่าความกังวลตรงนี้น่าจะลด น่าจะลดลง เพราะว่า Pacific Pacific Northwest เนี่ย ตัว อี พี ซี Contractor ขนาดใหญ่ ซึ่ง STPI ไปจอยด้วยเนี่ย มันมีโอกาสสูงที่จะได้งานนะครับ ซึ่งความชัดเจนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเดือนเมษาก็จะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันจะเป็นข่าวดีมากๆของ STPI ที่รออยู่นะครับ
ก็เมื่อเช้า STPI ประมาณ สิบห้า หก สิบห้า ห้า ตอนนี้มันขึ้นมา
ครับ
ไฮ สิบห้า เก้า อะฮะ
ครับ ครับ
วอลุ่มมาเยอะด้วยนะ เก้าล้านแล้วล่ะ
ครับครับ ครับ
ยังเข้าได้อีกเหรอ ปิงให้เข้าตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ก็ อุ้ย มันก็ถูกนะฮะ พี่บอล แต่ก็โอเค ใครที่ได้เล่นเล่นเมื่อเช้า ใครจะขายทำกำไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ว่าที่ให้ซื้อเพราะมันถูกนะครับ
อ่า ราคาที่ปิงให้
ซึ่ง ซึ่งถ้ามันถูกเนี่ย ก็แปลว่ามันก็ไม่ได้จะพลิกกลับมาเป็นแพงภายในวันเดียว ถูกไหมฮะพี่
อ๋อ เออ
ครับ
ราคาที่ให้ไว้ก็คือของ upside ของมัน
ยี่สิบสามบาทหกสิบครับ
ยี่สิบสามบาทหกสิบ นะคะ
ใช่ครับ
เหตุผลที่ปิงแนะนำด้วยความที่ พี อี ต่ำใช่ไหมฮะ แล้วก็รายได้ดี
ที่ต่ำแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ราคาหุ้นมันลงมาต่ำกว่าพื้นฐานมากเกินไป
พื้นฐาน ยี่สิบ กว่า
นะครับ
อืม ชัวร์ไหมล่ะตัวนี้ เห็นปิงเชียร์มาปีที่แล้วพี่ก็จำได้นะ
ก็ ชัวร์ไหมก็ดูจากผลงานที่ผ่านมาก็ตอบว่าไม่ชัวร์
<laughs> STPI นี่เชียร์มาทั้งปีเหมือนกัน
ใช่ก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ คนเกลียดปิงกันเยอะอยู่ครับ
เออเออ ติดติดกันอยู่นะ แต่ว่ารอบนี้น่าจะ อ่า
ครับ
ปลอดภัย
ตอนนี้จะดีขึ้นเพราะมันถูกจริงครับ
อืม ต่ำสุดของมันเท่าไหร่อะตัวนี้ สิบห้าบาท อ๋อ ก็ตรงนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้แหละที่ปิงแนะนำตรงราคาต่ำสุดในรอบปี
ครับ ครับ ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็สถานการณ์ตลาดก็แนะนำนักลงทุนอยู่เฉย
ก็พยายามระมัดระวังดีกว่าครับอย่าใช้คำว่าอยู่เฉยๆเลยครับเดี๋ยวผมโดนด่า
ๆ เออ เดี๋ยวหาว่าปิงแบบไม่เข้าตลาดอีกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ปิง แล้วเรื่องการเมืองเดือนเมษาจะร้อนแรงไหม ในแง่ของเรามองภาพรวมทางด้านเทคนิคกลยุทธ์
ก็ มันก็ไม่น่าจะถึงขนาดร้อนมากมายอะไร เพราะว่ามันแค่เรื่องการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ผมกังวลแค่เรื่องของคลื่นใต้น้ำนะครับ เพราะณปัจจุบันมันก็เริ่มมีปฏิกิริยากันมากๆๆๆขึ้นแล้วนะครับ ก็คงต้องรอติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ อ๋อ คสช.เอาไม่อยู่เหรอ
เอ่อ
กลไกอัยการศึกก็ยังมีไม่ใช่เหรอ
ก็ ก็หวังว่าจะเอาให้อยู่
อืม
นะครับ
กฎอัยการศึกเขาก็ยังไม่ได้ยกเลิก
อะไรก็ตามที่กด ไว้นานๆมัน มันก็มีลุ้นดีดหรือลุ้นระเบิด
อ๋อ รุนระเบิดใช่ป่ะ
นะครับเพราะนั้นก็รอดูกันดีกว่าครับพี่
อืม อืม กดมาเกือบปีแล้วเนาะ ตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วจนปัจจุบันใช่ไหม
ครับครับครับ ครับครับ
มีหน้าหุ้นโรงแรมหุ้นสนามบินยังไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ ครับ
เอราวัณของเอสมันไม่ขึ้นเลย
ครับ เดี๋ยวก็ขึ้นครับพี่
อ๋อ ค่ะ ก็รอให้เคลียร์เมษาไปเที่ยวก่อน
ครับ ครับ
อืม อ่ะ ได้ได้ครับปิง อ่ะ โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลของคุณปิงเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
เราก็จะมีเทปวันนี้นะที่ไปแสดงความยินดีกับปิง
เอ่อ